เจ้าภาพคือโยม ช่าง กับภรรยาของบุตรธิดา ได้ ก่อสร้าง ที่อยู่ที่อาศัย สำเร็จลุล่วง เพิ่นก็เลยอาราธนาพระอาจารย์มานั่งบ้านให้ เป็นมงคล ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ตามความเชื่อเราเนาะแต่ถามว่ามันเป็นมงคลไหมมันก็เป็นนะ ถ้าเราเข้าใจมงคลมีทุกที่เลยที่เราไม่โกรธกันไม่เกลียดกันไม่ทะเลาะกัน ที่ไหนที่มันมีบุญเนี่ยที่นั่นก็เป็นมงคลหมดแหละ เราก็จะมีแต่ความสุข ใจเรา ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนเกลียดนะคนเกลียดมีแต่เราแค่เข้าใจเราก็เป็นสุขแหละ จริงๆความสุขไม่ต้องรอเวลาหรอก มันมีได้ตอนนี้แหละ ความสุขนี่สามารถทำให้มันมีได้ปัจจุบันนี้เลยไม่ต้องรออนาคต ไม่ต้องรออนาคตเบื้องหน้าบุญก็มีได้ตอนนี้เลย บุญที่เป็นเครื่องกำจัดบาป ใครมีบาปมันเล่าร้อนเด็ก บาปมันเผาใจเจ้าของบาปก็คือความโลภนะโลภในที่นี้นี่คือโลภอยากได้ของเขานะ สังเกตดูนะถ้าเราอยากได้ของคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นทุกข์แต่ถ้าเราขยันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ขยันหมั่นเพียร แต่ในความขยันอาจจะมีความหงุดหงิดขึ้นมาได้แล้วก็เข้าใจว่าเนี่ยคือภาวะส่วนเกิน ภาวะส่วนเกินเราเอาส่วนเกินออกได้ทิ้งความหงุดหงิด เห็นความหงุดหงิดมันเกิดแล้วก็ทิ้งได้ ความสุขมันก็เกิดขึ้นทันทีแหละ ที่เราไม่สุขเพราะว่าเรามัวแต่รอ เรามัวแต่รออนาคต เราก็เลยมีความสุขในปัจจุบันนี้ไม่ได้ แต่ความสุขที่แท้จริงมันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็แค่ ยกให้เป็นทานไปเถอะอาจารย์เคยถามโยม ถามว่ายัง มีใครยังมีความรู้สึกพุดพิดปอปายอยู่ในใจไหมมุดยิดมุดยิด มันพานโกรธอยู่ตลอดเวลานี่อันโน้นไอ้นี่มามันไม่ได้ดั่งใจสักอย่างตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมามันไม่มีอะไรได้ดั่งใจสักอย่างแต่รู้สึกมันหงุดหงิดพุดพิดพุดพิดอยู่ตลอดเวลา ก็มีคนยอมรับว่าเจ้าของเป็นอย่างนั้น กันเยอะเลยนะพูดถึง วิธีแก้ไขง่ายๆก็คือเนี่ยเราเข้าใจก็ถวายไปเถอะ ถวายให้พระธรรม เราถวายให้พระธรรมมันมีอะไรค้างอยู่ในใจนั่นแหละ ถวายความยึดมั่นความยึดถือในใจเจ้าของเราถ้าเราเห็นมันเนี่ยเราถวายได้เลย เราหงุดหงิดเรายึดถือเนี่ย เรามีความ มีอัตตามีความยึดมั่นถือมั่นมันแบกมันก็เลย หนักอยู่ในอกนี่ยกให้พระธรรมไปเลย ถวายให้พระธรรมก็เลยพระธรรมคือความเข้าใจ ยกให้เขาไปเถอะ ยกให้เขาไป ถ้าเรายกให้เขาไปได้เราก็จะพ้นจากทุกข์ ความสุขมันก็เกิดในปัจจุบันนี่แหละคือบุญ บุญนี่นะไม่ใช่เฉพาะการให้ของอย่างนี้นะ บุญของการให้ของที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะต้องเป็นบุญเพื่อละความหวง เวลาเราให้แต่ละครั้งแต่ละครั้งเวลาเราบอกลูกบอกหลานนะ อาจารย์อบรมเด็กบ่อยตั้งแต่ ทุกปีก็อบรมทุกปีแต่ปีนี้อบรมถี่ โดยเฉลี่ยแล้วอบรมโน่นอบรมนี่ตกไปเดือนละ4 ครั้งได้ อบรมแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กน้อย เด็กน้อยประถมนี่อาจารย์ถามเขานะ ถามเขาว่าเบื่อไหมเวลาพ่อแม่ให้ไปใส่บาตรเขาบอกว่าเบื่อ หลายๆคนตอบว่าเบื่อ ทำไมถึงเบื่อ เขาไม่รู้ว่าไปใส่ทำไม เขาไม่รู้ว่าไปใส่ทำไมอาจารย์ก็เลยถามหรือว่ามีสิ่งที่มันรักกว่า ในขณะนั้นเรามีสิ่งที่รักกว่าเป็นต้นว่ารักนอน เรายังนอนไม่อิ่ม รักจอโทรศัพท์ใช่ไหมเรารักจอโทรศัพท์ ภาวะที่การเราเข้าไปรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเนี้ย พอมันพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักมันก็เป็นทุกข์มันเลยเกิดความไม่พอใจ ทั้งที่สิ่งเนี้ยสิ่งที่เราติดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้นำพาความเจริญอะไรมาให้เราเลย แต่เราก็ยังรักมัน พอเรารักมันปุ๊บ พอมันได้พลัดพรากบาปมันก็เกิดจริงๆมันบาปไม่ได้ไปติดแล้วตอนติดเนี่ยมันเป็นตัวโมหะเป็นตัวลุ่มหลง พอมีใครไปกระทบนิดหน่อยเท่านั้นแหละมันก็ เกิดบาปใหญ่ขึ้นมาเป็นความไม่พอใจถึงขั้นพยาบาทได้เลยนะถ้าตราบใดที่เขาไม่รู้ว่าให้ทำไม นะ การให้เนี่ยพระบรมศาสดาท่านแนะนำเอาไว้เป็นเครื่องสร้างบุญเพราะว่าบุญมันกำจัดบาปตัวนี้ได้ บุญที่แท้จริงต้องให้เพื่อละความตนีตอนนี้เขาตนีอะไรเขาตนีนอนเขาตนีจอโทรศัพท์ เขาตนีทีวีอย่างนี้นะ พอเขารู้ว่าถึงเวลาใส่บาตรแล้วเขาเห็นความตนีแล้วเขาเสียสละความตนี มาใส่บาตรได้อย่างนี้เองได้บุญอันสูงสุดแล้วเขาจะถึงความสุขในปัจจุบันบุญแบบนี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะ บุญแบบนี้มันจะพัฒนาชีวิตเขาไปยิ่งใครได้ทำตั้งแต่เด็กๆภายใต้ความเข้าใจคือทุกครั้งที่เขาได้ใส่บาตรทุกครั้งที่เขาได้ให้ทุกครั้งที่เขาได้เสียสละ รวมทั้งการที่คุณครูให้ไปถอนหญ้า ที่สนามโรงเรียนด้วยนะ รวมทั้งอะไรหลายๆอย่างรวมทั้งการเคารพธงชาติซึ่งปัจจุบันเด็กๆเขาไม่ยอมรับกันนะ เขาบอกว่ามันเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพ ไม่รู้จะไปเคารพทำไมธงชาติเขาไม่รู้ว่าที่ธงชาติมันมีสีขาวคือศาสนาสีแดงคือชาติชาตินี่คืออะไรทำไมสีแดง ชาติคือเลือดเนื้อของบรรพบุรุษบรรพบุรุษที่เพิ่นสร้างชาติมา ถ้าบรรพบุรุษเราไม่ยอมเสียสละเลือดเนื้อความเป็นไทยไม่มี เราไปดูประเทศอื่นๆนะประเทศอื่นๆเนี่ยอย่างกัมพูชาอย่างเงี้ย เขาไม่มีความสุขนะชาวบ้านเขาเนี่ยเขาจริงๆเขาอยากเข้ามาทำงานในไทย เขาอยู่ประเทศเขามันแร้นแค้น ผู้นำเพิ่นไม่ค่อยพัฒนา เรื่อง ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ค่อยใส่ใจชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน แล้วก็มีอะไรมาคือถ้าฉันไม่พอใจฉันก็จัดการเธอได้ เอาให้ตายก็ได้ มันไม่อิสระเหมือนคนไทยเรานะคนไทยปกครองกันด้วยหลักธรรมาภิบาล มีกฎหมายแต่ก็มีธรรมาภิบาลเข้าไป ดูแลรักษาถ้ายังไม่พอจับก็อารมณ์อร่วยไว้ก่อนเตือนนะเตือนหนึ่งเตือนสองเตือนสามไม่ไหวเขาก็ถึงจะจับเข้าไปเป็นหลักธรรมาภิบาล แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจเรามีอาชีพโดยเฉพาะในหลวงร.9เพิ่นพยายามมองหาอะไรที่จะมาช่วยเหลือชาวบ้านได้พัฒนาทำเขื่อนบ้างทำ อะไรต่างๆพัฒนาอาหารอย่าง CP จริงๆก็ เป็น หน่วยงานเป็นบริษัทหนึ่งที่เข้ามาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องอาหารต่างๆโดย มีโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ที่เพิ่นคิดขึ้นมาเพิ่นเป็นอัจฉริยะ เป็นอัจฉริยะบุคคลที่เขานับถือกันทั้งโลกเลยระดับโลกในนั้นร.9นี่ อะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ท่านทำได้เป็นต้นว่าฝนเทียมท่านคิดได้คนเดียวในโลก อย่าคิดว่าคนไทยเป็นคนโง่นะคนไทยนี่ฉลาดมากร.9นี่ท่านเก่งระดับโลกเลย ท่านคิดนั่นคิดนี่ขึ้นมา รัฐบาลก็ไปเอาโครงการของในหลวง มาทำเพราะว่าคนมีเงินคือรัฐบาลในหลวงร.9เป็นกษัตริย์ที่ยากจนที่สุดแล้วเพราะว่าพระราชทรัพย์โดนยึด เขายึดทรัพย์ท่านเนี่ย มากมายมหาศาลนะ ในร.9เนี่ยร.9เนี่ยเป็น กษัตริย์ที่ถือว่ายากจนที่สุดแล้วเขาเพิ่งมาคืนตอนร.10เนี่ยสมัยร.9ไม่มีอะไร ทรัพย์สินเงินมันก็อยู่แบบก่อนๆเสื้อก็ใส่ตัวเก่าๆเก่าๆอย่างนี้แต่ว่าพระอัจฉริยภาพเพิ่นเนี่ยโอ้มากมายมหาศาลรัฐบาลเพิ่นเห็นดีเห็นงามเพิ่นก็เอามาพัฒนามาช่วยก็เกิดเป็นโครงการต่างๆนานาขึ้นมา คนไทยอาจารย์ว่าเป็นคนมีบุญนะ เป็นปฏิรูปเทสวาสะ อยู่ในประเทศที่มันสมควรอย่างนี้เนาะ เรา อยู่งี้ชาติเราเกิดขึ้นจากเลือดเนื้อของบรรพบุรุษเราสีแดงคือชาติ สีขาวนี่ศาสนาศาสนาที่จริงๆหมายถึงคำสอน ศาสนาเนี่ยสอนให้คนไม่อย่าไปโกรธกันนะอย่าไปเกลียดกันอย่าไปทะเลาะกันเราอยู่ด้วยความสมัครสมานสามัคคีภายใต้ความเข้าใจเธอนับถือสิ่งนั้นเธอก็นับถือไป แต่อย่าไปเบียดเบียนกันฉันนับถือสิ่งนี้ภายใต้ความเข้าใจ ก็อยู่ด้วยกันได้อย่าไปฆ่ากันอย่าไปเกลียดกันเพราะความเกลียดมันเป็นทุกข์ ศาสนาเนี่ยเป็นตัวเยียวยา ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ก็เป็นผู้นำ สมัยก่อนก็เป็นผู้นำในการรบถ้าขาดผู้นำนะไม่มีทางหรอกที่เรือมันจะลอยไปถึงเส้นชัยได้ผู้นำต้องฉลาดบางคนบอกผู้นำไม่เห็นทำอะไร ผู้นำไม่ได้สั่งนี่แหละตัวสำคัญเลยจะสั่งไปไหน การวางแผนยุทธศาสตร์ทั้งหลายกลยุทธ์ทั้งหลายต้องมีแม่ทัพจอมทัพใช่ไหม มันต้องรู้ทิศทางว่าเราต้องทำอะไรมีกระบวนการที่ชัดเจนมันถึงจะชนะได้ถ้าขาดผู้นำคนเดียวเนี่ยรับรองเลยคนเป็นแสนๆเนี่ยเดินไม่ถูกทางแน่ อย่าไปดูถูกผู้นำนะผู้นำที่เขาฉลาดเนี่ยสามารถนำพาคนเป็นล้านๆให้รอดพ้นจากภัยพิบัติได้ ถ้าขาดผู้นำคนเดียวคนเป็นล้านๆตายหมดก็มี เพราะว่าขาดผู้นำเราจะเอาความคิด ส่วนตัวเรามาพูดเราต้องมองเห็นความจริงเนาะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราเคารพคือเคารพ น้ำใจเพื่อนเราเคารพธงชาติเนี่ยเด็กทุกวันนี้เขาถาม ไม่รู้จะไปเคารพทำไมธงชาติไม่มีประโยชน์ เพราะอะไรเพราะใจเขาเสียใจเขาเสียเสียอะไรเสียน้ำใจ เท่านี้ถ้าเขาเสียน้ำใจจากสิ่งมีคุณนะต่อไปพ่อแม่เนี่ยจะเป็นทาสเขา เขาจะไม่รู้คุณถึงพ่อถึงแม่ด้วย อย่าไปมองข้ามนะ พระศาสนาท่านสอนเรื่องทานเนี่ยแม่นี่ก็เป็นทาน ทานภายใต้ความเข้าใจใช่ไหมอย่างศาสนาเราใส่บาตรเนี่ย ใส่บาตรทำไม เด็กเขาไม่รู้เขาก็เลยเบื่อแต่ถ้าพ่อแม่สอนว่าใส่บาตรเพื่อละบาปลูกไอ้ที่มันหงุดหงิดพุดพิดปอปลายอยู่เนี่ยมันคือตัวบาป แค่เราเสียสละเท่านั้นนะลูกเสียสละบาปได้ไหมนี่เราเสียสละบาปไปใส่บาตรนี่ บุญก็เกิดแล้วถ้าเด็กเขารู้อย่างนี้นะว่านี่คือบาปนะไอ้ตัวหงุดหงิดเนี่ย มันคือบาปไอ้ตัวไม่รู้เนี่ยมันคือบาปแล้วเขามาใส่บาตร ชีวิตเขาจะพัฒนา ต่อไปเขาจะเป็นบุคคลผู้ที่สามารถฟังคนพูดได้ ฟังคนด่าได้ฟังคนติได้ โดยที่เขามีปัญญาแล่นอยู่ตลอดเวลาเขาจะพ้นภัยในวัฏสงสารนี้ภายใต้ปัญญาที่เขามี แล้วเขาจะเป็นสุขุมเป็นคนสุขุมรู้จักฟังแล้วแยกแยะได้ แยกแยะได้ว่าไอเนี่ย อันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ อันไหนที่มันเป็นคำพูดที่เกิดขึ้นภายใต้ความไม่เข้าใจเขาจะรับรู้ได้แล้วเขาจะทิ้งมันไปไปวางไว้ในที่อันสมควรแล้วเขาจะรู้จักเลือกเขาจะเป็นคนรู้จักเลือกเหมือนเราปอกทุเรียนนี่แหละ เราก็ไม่กินเปลือกกันเราก็กินแต่เนื้อมันเม็ดเราก็ไม่กิน แล้วก็จะกินแต่เนื้อเพราะว่าในโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรมีประโยชน์แต่ถ่ายเดียวหรอกไม่ได้ธรรมะเนี่ย ธรรมะคือความเข้าใจ สัจธรรมเนี่ยมีประโยชน์ถ่ายเดียวพอเข้าใจเขาจะรู้จักเลือก เขาจะเลือกคบค้าสมาคมรู้จักเลือกหาเนี่ยวิถีชีวิตก็เป็นไปตามความเข้าใจนี่ การให้ทานก็เลยเป็นการกำจัดบาปแล้วสร้างสุขในปัจจุบันถ้าใครได้พัฒนาตั้งแต่เด็กภายใต้ความเข้าใจอย่างนี้นะ ชีวิตเขานี่ได้ดีแน่นอนไม่มีทางตกต่ำหรอก วิถีคิดเขามันจะพัฒนาก็เลยต่อไปเขาจะแยกแยะได้ว่าเราควรจะเลือกอะไรควรจะคบอะไรควรจะทำอะไรพัฒนาไปตั้งแต่เด็ก ทานก็เลยมีประโยชน์เกื้อกูลต่อชีวิตคือเครื่องกำจัดบาปบาปมันทำลายชีวิตเรา ตัวบาปเนี่ยมันจะทำให้เราไปคบกับสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบ บางอย่างไม่เคยช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเลยแต่สิ่งที่เกลียดเนี่ยกลับช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหม กระบวนการพวกนี้นะ บุตรของเราเนี่ยมันก็เลยถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทใช่ไหมบุตรเนี่ยอย่างช่างศักดิ์เพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่เนี่ยเพิ่นมาดูแม่ยายไม่ค่อยสบายอะไรต่างๆอันนี้คือน้ำใจ กิริยานะ บุตรเนี่ยเพิ่นแบ่งออกเป็นสามประเภท บุตรอันนึงเพิ่นเรียกอภิชาตบุตรใช่ไหมอภิชาตบุตรนี่คือ บุตรที่ดีกว่ามารดาบิดาทั้งสองด้าน ดีด้วยคุณธรรมดีด้วยปัญญาเขารู้จักพัฒนา เขาจะรู้ในสิ่งที่ดีแล้วเขาจะช่วยดึงมารดาบิดาให้พัฒนาขึ้นได้ บุตรแบบนี้ไม่ค่อยได้พูดได้อะไรมากแต่ไม่ใหม่พ่อแม่อาจจะไม่ค่อยพอใจ แต่บางอย่าง อย่างลูกศิษย์อาจารย์หลายๆคนเนี่ย ลูกเข้าวัดแต่พ่อแม่ไม่เข้าวัดพ่อแม่เป็นห่วงลูกกลัวอาจารย์เต้ยหลอกลูกมาวัดอย่างนู้นอย่างนี้โดนหลอกมา เพราะว่าเด็กเข้าวัดอย่างรุ่นอาจารย์โน่เนี่ย ก็หลายคนเนี่ยพ่อแม่ไม่เข้าวัดแต่ลูกมาวัดอย่างนี้เป็นต้นแต่พอเรามีความเข้าใจ ลูกเต้าเหล่าหลานมาศึกษาธรรมะมีความเข้าใจสามารถไปเล่าให้แม่ฟังได้ สามารถไปเล่าให้พ่อแม่เอาไปมาพ่อแม่ก็สามารถเข้าวัดได้ นานๆไปนานๆไปมันซึมซับเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเพราะเข้าใจธรรมะธรรมะเนี่ยไม่ใช่มาศรัทธาอาจารย์เต้ยนะธรรมะมันจะศรัทธาเจ้าของ เรารู้ว่าเราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวได้ภายใต้ความเข้าใจธรรมะเราสามารถพ้นจากบาปเราสามารถมีสุขในปัจจุบันได้ ภายใต้ความเข้าใจสิ่งเขาไปยึดถือนั่นแหละ เราสามารถพัฒนาชีวิตได้ด้วยการให้เพื่อละความตนีความตนีทำให้เราเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น ความตนีเนี่ยมันทำให้เราทุกข์ตั้งแต่ตื่นเลย หนักอกหนักใจไปจนกระทั่งถึงหลับตอนหลับยังหลับเองเลยนะมันเหนื่อย บางคนนอนยังไงก็นอนไม่หลับพอจะไปหลับไปหลับได้น้อย ตอนก่อนจะแจ้งเพราะว่ามันมัวแต่ทุกข์ใช่ไหมมันมัวแต่คิดมากเพราะว่าเขาปล่อยไม่เป็น แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจธรรมะให้เป็นทานไปเลยยกให้ทิ้งให้เป็นทานไปเสียสละไปเถอะไปแบกมันไว้ทำไมยกให้เขาไปเถอะ เขาอยากได้เมียเราก็ยกให้ เขาอยากได้อะไรก็ยกให้เขาเขาขโมยไปแล้วก็แล้วช่างหัวไปแบกไว้ก็เป็นทุกข์เปล่าเนี่ยสุขมันก็เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเองเห็นไหมนั่น คือคนที่เข้าใจถึงเรื่องบุญเนาะทานหรือการให้ มันพัฒนาชีวิตได้อย่างนี้นะ บุตรเนี่ย บุตรอภิชาตบุตรเนี่ยเป็นบุคคลผู้ที่มีความเจริญกว่ามารดาบิดาทั้งฝ่ายโลกทั้งฝ่ายธรรมเพราะเขามีธรรมะ เขาก็เลยพัฒนาก็เลยได้ดีกว่ามารดาบิดา มารดาบิดาจะชอบมากเห็นลูกเนี่ยเอาไปเอามาลูกประสบความสำเร็จในด้านต่างๆเพราะว่าชีวิตเขาพัฒนาไปด้วยปัญญาด้วยความเข้าใจใช่ไหมบุตรที่สองเนี่ย คือบุตรที่เสมอกันกับมารดาบิดา แบบนี้ก็ยังพออุ่นใจอยู่ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยอย่างน้อยๆมันก็ไม่ไปทำสิ่งอื่นๆที่เราไม่ชอบนะเขาอยู่กับเราทำอะไรเหมือนเราก็ได้เสมอมารดาบิดาก็สืบทอดมรดกไป ได้ความรู้จากมารดาบิดาไป อย่างนี้ก็ยังน่าอุ่นใจแต่บุตรที่สามนี่ บุตรที่สามคือ บุตรที่ด้อยกว่ามารดาบิดา บุตรแบบแรกเนี่ยสามารถเชิดชูมารดาบิดาให้สูงให้เด่นให้หลุดพ้นจากบาปได้ บุตรที่สองเนี่ย คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย แต่บุตรที่สามเนี่ยจะทำให้มารดาบิดาเป็นทาส จะทำให้มารดาบิดาตัวเองเป็นทาสกิริยาของเขาคือเขาจะเป็นใหญ่ แล้วเขาจะกดข่มมารดาบิดาความกตัญญูกตเวทิตาไม่มีแต่เวลามีใครมาด่าพ่อด่าแม่นี่โกรธที่สุดเลยแต่คนที่ทำให้มารดาบิดาร้องไห้กลับเป็นตัวเอง ตัวเองที่ทำลายมารดาบิดาอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน เกาะ กัดกิน ทรัพยากรของมารดาบิดาเรี่ยวแรงของมารดาบิดาความรู้สึกของมารดาบิดาเขาจะทำให้มารดาบิดาเป็นทาสอยู่ตลอดเวลา บุตรประเภทที่สามนี้ เกิดขึ้นจากเขาไม่มีธรรมะ เขาไม่มีธรรมะคือกตัญญูกตเวทิตานั่นแหละเขาก็จะเอาแต่ใจแล้วกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพบ่อยมากสุดท้ายเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรเลย เพราะฉะนั้นหลักธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเราอย่าไปทิ้งเราสามารถสืบทอดอายุพระศาสนาได้เพียงแค่เราชวนลูกชวนหลานเนี่ยให้รู้จักทำบุญเพื่อละ บาป บอกให้เขาเข้าใจว่าทำทำไมทำเพื่อละความหวงเนี่ยเพราะความหวงมันจะเป็นตัวอุปสรรคของชีวิตทำไมชีวิตเราจะพัฒนาได้ต้องกำจัดบาปตรงนี้ให้ได้ ด้วยการให้ คำว่าให้เนี่ยมีอยู่ถึง3ระดับเลยให้วัตถุ ให้อภัยอย่างนี้นะให้อภัยเนี่ยถือว่าให้สิ่งยึดถือในใจเลย สิ่งยึดถือในใจเจ้าของ ให้ยังไงมันถึงจะเป็นบุญแนะนำพร่ำสอนเข้าไป นี่คือการสืบทอดอายุพระศาสนา ศาสนาพุทธเราเนี่ย เพิ่นสอนเพื่อให้เราเข้าใจตัวเอง พึ่งพาตัวเอง ไม่ได้หวังพึ่งพาสิ่งอื่น เราจะพ้นจากบาปได้ก็ภายใต้ความเข้าใจอย่างนี้ ก็เอาเรื่องการให้มาพัฒนาชีวิตเอาเรื่องศีลหรือการเสียสละไม่ฆ่าไม่ลักเนี่ย ไม่เบียดเบียนใครเนี่ยมาเป็นเครื่องพัฒนาชีวิตไม่พ้นจากบาป เอาการภาวนาคือทิ้งความคิดเรารู้ว่านึกคิดนั่นแหละที่มันทำให้ชีวิตเราดำเนินไป เมื่อเราติดบาปคือนึกคือคิดเราก็กลับมาอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกเพื่อตัดบาปออกไปอย่างนี้เป็นต้น เป็นวิธีการพัฒนาชีวิตให้เข้าถึงความสุขในปัจจุบันโดยไม่ต้องรอ นี่คือบุญในพระพุทธศาสนานะ วันนี้นี่เจ้าภาพก็ถือว่าได้เป็นผู้ได้ เสียสละได้เป็นผู้กระทำบุญถ้าเราเข้าถึงบุญในพระพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยมงคลมันจะเกิดทุกขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออก มงคลเนี่ยไม่ต้องอาศัยคาถาดีมงคลอาศัยความเข้าใจดีความเข้าใจถูกเราอยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้ภายใต้การเข้าใจบาปเราทิ้งบาป ทิ้งบาปด้วยการเสียสละด้วยการให้ด้วยการไม่เบียดเบียนด้วยการอยู่กับลมหายใจเพื่อทิ้งความผูกติดในอารมณ์ทิ้งอารมณ์ คราวนี้ชีวิตเราจะเป็นบุคคลผู้ที่ขึ้นชื่อว่าดำเนินไปด้วย ความเข้าใจหรือปัญญา แต่ถ้าเกิดเรายังติดอยู่แล้วก็ดิ้นรนไปตามสิ่งกระทบสิ่งเร้าเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตที่ยังดำเนินไปภายใต้บาปหรือตัณหา ชีวิตที่ดำเนินไปภายใต้บาปหรือตัณหาเนี่ยมันไม่สามารถกำหนดรู้ทิศทางได้ แต่มันส่วนใหญ่มันจะตกไปสู่ที่ต่ำมันจะไม่เจริญ เพราะอำนาจของบาปมันจะครอบงำอยู่ตลอดเวลาคนอย่างเงี้ยจะเป็นทุกข์อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นเราอยากพ้นจากทุกข์นะเราต้องเข้าใจ สาเหตุของมันแล้วก็บริหารจัดการชีวิตของตัวเองภายใต้การเสียสละ เสียสละคือการให้แล้วก็การไม่เบียดเบียนการไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นศีลแล้วก็การภาวนาคือการละความผูกติดในอารมณ์อย่าเอาอารมณ์นำหน้า ถ้าใครเอาอารมณ์นำหน้าเนี่ย มันจะพบกับความเสื่อม วันนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนา กับ โยมเจ้าภาพนะที่พากันได้ สมอุตสาห์อาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มารับภัตตาหาร ก็ได้ถือโอกาสได้เผยแผ่ศาสนาคือหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมันเป็นหนทางเดียวที่จะรักษาพระศาสนานี้ไว้ได้ที่อื่นเขาเป็นอย่างไร ก็ไม่เป็นไรแต่อาจารย์ขอให้เราทั้งหลายเว้นวัดป่าเว้นวัด ครูบาอาจารย์เอาไว้ให้เราเข้าใจว่าวัดครูบาอาจารย์เพิ่น ดำเนินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าเพิ่งเกลียดอย่าเพิ่งชังเพราะเหตุผลที่ว่าเพิ่นมาเล่าสัจจะความจริงให้เราฟังเลย เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากบาปได้จริงๆไม่มีหนทางอื่น อาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคุณงามความดีของโยมเจ้าภาพและโยมพ่อโยมแม่โยมญาติโยมทุกๆคนนั้นที่พากันได้มาทำบุญตักบาตรมาฟังพระเจ้าพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมา จงเป็นภารวะเป็นปัจจัยหนุนนำส่งให้ท่านทั้งหลายประสบกับความสุขความเจริญทุกข์อย่าให้ได้ใครอย่าให้มี ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสมปรารถนาอันดีทุกๆประการเทอญ ยกมายกภัตตาหารมาเด้อ